สวัสดีครับชาวราศีเมถุนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอปอง tarot คลิปนี้เป็นการอ่านพลังงานช่วงวันที่3ถึง9มกราคมปี 2022 นะครับผม โอเค อ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะฮะช่วงเปิด ต้นศักราชใหม่นะครับผมเป็นอย่างไรนะฮะและก็ในเรื่องของความสัมพันธ์คลิปนี้จะเป็นการเจาะลึกในส่วนของตัวคุณนะครับพลังงานที่อยู่รอบๆตัวคุณนะฮะข้อความที่คุณจำเป็นจะต้อง รับทราบเพื่อการตัดสินใจส่วนของคุณนะครับพลังงานนี้อาจจะเป็นพลังงานเรื่องของความสัมพันธ์เรื่องของการงานหรือเรื่องของใดๆที่เกี่ยวข้องกับตัวคุณนะครับผมก็ได้ ผมจะแบ่ง part ของพลังงานนี้ออกเป็นตัวคุณสถานการณ์และ partner ของคุณนะครับผมโอเค พร้อมแล้วนะฮะชาวราศีเมถุนนะครับผมมา เจมีไนน์นะครับผม ยินดีกับคุณด้วยนะฮะที่ ราหูย้ายเรียบร้อยนะครับผมออกจากตัวคุณสักทีนะฮะออกจากตัวเรานะฮะ <laughs> สักทีนะฮะหลังจากอยู่มาปีกว่านะครับผมแต่ว่าอย่าเพิ่งดีด้าดีใจนะฮะเพราะว่าแต่ละคนอาจจะไม่ได้เกิด ที่0 องศาก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ <laughs> แล้วจะรู้ได้ไงหมอโอเคถ้าอย่างนั้นก็เข้ามาปรึกษาส่วนตัวครับผม add LINE หมอปองนะครับ MORPONG 999 ไหนๆ add LINE ไปแล้วนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งคลิปนี้ไปด้วยนะครับ มีคนถามว่านิ้วเป็นยังไงนะฮะนิ้วยังอยู่ครบ <laughs> นะครับผมล้อเล่นล้อเล่น นิ้วยัง นิ้วโอเคขึ้นครับแผลหายเรียบร้อยแล้วนะฮะ โอเค พร้อมนะครับผมชาวราศีเมถุนนะฮะนี่คือสถานการณ์ของคุณ คุณได้โอ้ Seven of Cups นะฮะช่วงนี้เป็นช่วงที่ฉันมี option นะครับฉันมีทางเลือกฉันจะตัดสินใจอย่างไรดีนี่คือสิ่งที่ คุณกำลังเจออยู่นะครับผม Nine of Pentacles นะฮะเลือกสิ่งอื่นเลยหรือฉันจะอยู่ของฉันอย่างนี้ดีนะฮะคุณผมรู้สึกว่าคุณมีคือปกติแล้วอะตัวคุณก็มี duality หรือว่า2สถานะนะฮะ ในตัวคุณนะ duality แต่ผมรู้สึกว่า ในช่วงต้นเดือนนี้มันเป็นยิ่งกว่ามากนะ it's even more นะฮะ <laughs> duality นะครับผมคุณได้ two of swords <laughs> ดูดิ <laughs> พลังงานนี่นะมาแบบโอ้ยหมอคะหนูจะเลือกยังไงนะครับผมโอเค พลังงานของตัวคุณคุณได้ Seven of Cups Nine of Pentacles Two of Swords นะฮะ ผมคิดว่าตัวคุณเองกำลังจะตัดสินใจอะไรบางอย่างนะฮะแต่ในที่สุดเนี่ยเนื่องจาก การตัดสินใจนี้เนี่ย ไม่ประสบเขาเรียกว่าไม่สามารถตัดสินใจได้อย่างชัดเจน คุณจึงย้อนกลับไป อยู่กับตัวเองนะผมรู้สึกว่าสถานการณ์ของตัวคุณ Nine of Pentacles เนี่ยเป็นอะไรที่ perfect แล้วนะฮะสำหรับตัวคุณนะครับ คุณอยากจะดำเนินสถานการณ์ในลักษณะไหนนะ Nine of Pentacles คือเมื่อคุณพยายามที่จะทำอะไรสักอย่างหนึ่งในตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามันมี สิ่งที่เป็นความท้าทายเป็นทางเลือกมากจนเกินไปจนคุณสับสนผมรู้สึกว่าให้คุณดึงตัวเองกลับเข้ามาอยู่ในสภาวะของตัวเองแล้วผมคิดว่า Nine of Pentacles เนี่ยเป็นสถานการณ์ที่ตัวคุณได้ประโยชน์มากที่สุดหมายถึงอะไรครับหมอ Nine of Pentacles คือพลังงานที่ตัวคุณ อยู่กับตัวเองนะครับไม่เอาความคิดไปใส่ ไม่เอาความคิดคนอื่นมาใส่หัวใช้ความคิดของตัวเองมากที่สุด ในเรื่องของความสัมพันธ์นะครับผมแล้วก็ จริงๆผมคิดว่าพลังงานนี้เหมือนกับตัวคุณเนี่ย ตาม สถานการณ์รอบด้านมากจนเกินไป ห่วงสถานการณ์รอบด้านมากจนเกินไปห่วงตัว partner มากจนเกินไปนะครับแล้วก็เป็นสถานการณ์บางส่วนของคุณอาจจะอยากจะตัดสินใจแหละแต่ partner หรือสถานการณ์เนี่ยไม่ให้ไม่พร้อมไม่เอานะครับผม โอเค อันหนึ่งณจุดหนึ่งให้ระมัดระวังว่าตัวคุณเองกำลังจะมองข้ามโอกาสอะไรบางอย่างเนี่ยอันนี้คือจุดที่มันสำคัญมากๆเพราะว่า ในบางส่วนน่ะ ตัวคุณมองว่าเฮ้ยมันอาจจะไม่โอเค แต่ในจุดหนึ่งเนี่ย คุณสามารถใช้ประโยชน์หรือได้ประโยชน์จากสิ่งที่มันมีเข้ามานะฮะคือคุณรู้แหละว่ามันเป็นพลังงานในลักษณะที่แบบอาจจะมีปัญหาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ว่าคุณจะ คือถ้าคุณจะเหมาทั้งหมดโอกาสที่เข้ามามันก็น่าเสียดายเพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆแล้วผมอยากให้ตัวคุณเนี่ยพิจารณา ทางเลือกต่อทางเลือก1ต่อ1ไปเรื่อยๆนะผมคิดว่า เป็นสถานการณ์ที่คุณต้องใช้ความคิดพอสมควรนะครับ แล้ว คุณควรจะทำอย่างไรในสถานการณ์นี้นะฮะ คุณได้ Ten of Pentacles โอ้สถานการณ์เนี่ยคุณกำลังเข้าสู่ความเจริญรุ่งเรืองในเรื่องของโภคทรัพย์นะครับผมหรือทรัพย์สินของตัวคุณ other ตัว possessions นะฮะไม่ว่าจะเรื่องของเงินทองที่ดิน ทรัพย์สินนะฮะ สิ่งที่คุณพยายามทำนะฮะ Ten of Pentacles ยังหมายถึงคุณอาจจะมีความสถานการณ์อาจจะเกี่ยวข้องกับครอบครัว ซึ่งอาจจะเป็นครอบครัวของตัวคุณ ครอบครัวของ บุคคลที่คุณ ดิวอยู่ด้วยนะครับผม Ten of Pentacles เป็นไปในแนวโน้มที่ค่อนข้างดี โอเค ณ จุดหนึ่งผมคิดว่าตัวคุณอาจจะมอบหรือ provide หรือแบ่งปันอะไรสักอย่างหนึ่งให้กับครอบครัว อาจจะครอบครัวของตัวคุณเอง ครอบครัวของ partner นะครับผม ใช่ละ Page of Wands ผมรู้สึกว่าในสถานการณ์นี้เนี่ย มีอะไรให้คุณ แก้ไข มีอะไรให้คุณทำในส่วนของสถานการณ์ค่อนข้างเยอะ Ten of Pentacles to Page of Wands นะฮะ ผมคิดว่าหลาย ๆ ส่วนของคุณ จะแบ่งปันหรือว่าสร้างอะไรขึ้นมา อาจจะมีการบำรุงซ่อมแซมเนี่ยเกี่ยวกับอันนี้คือเกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับตัวหมายถึงบ้านตัวบ้านเอง หรืออาจจะแบ่งปันให้กับครอบครัว หรืออาจจะมีการพบปะพูดคุยกับครอบครัวนะฮะในณจุดนี้นะ โอเค Three of Cups ผมรู้สึกว่าสถานการณ์เนี่ยคุณจะเจออาจจะไปเจอสถานการณ์ที่เกี่ยวข้องกับความสัมพันธ์ เนื่องจากมีการกลับ ไป เขาเรียกอะไร เยี่ยมบ้านเกิด หรือว่าเกี่ยวข้องกับสถานการณ์ที่ ดูแลครอบครัวหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ อาจจะมีสถานการณ์ที่คนอย่างเช่นคนที่คุณเคยพบปะในอดีตนะฮะแล้วก็มีเข้ามาแล้ว ในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่คุณจะมีเขาเรียกว่าพลังงานเชื่อมโยงเกี่ยวกับตัวครอบครัวนะฮะแล้วคุณอาจจะได้พบเจอเพื่อนฝูงหรือแม้กระทั่งคนที่ถูกใจผ่านทาง เหตุการณ์เหล่านั้นนะครับผม โอเค อ่ะไปกันต่อนะฮะ <laughs> ว่าโอเค พลังงานนะฮะ The Death นะครับผมคุณได้ The Death พลังงานของฝ่ายนู้นนะฮะฝ่าย partner ของคุณนะครับ The Death ผมรู้สึกว่าตัวเขาเองอ่ะตัวเขานะสิ่งที่เขารู้สึกอ่ะคือเขาไม่ได้รู้สึกอะไรกับสถานการณ์กับตัวคุณแล้วนะ The Death ผมรู้สึกว่า อาจจะเป็นไม่ใช่ความสัมพันธ์ ไม่จำเป็นต้องเป็นความสัมพันธ์ อาจจะเป็นลักษณะเรื่องของสถานการณ์อะไรบางอย่างเขาเหมือนกับเขา done เขาแบบเขา I'm done talking คือเขารู้สึกอิ่มตัวเขารู้สึกพอกับอะไรบางอย่าง อย่างเช่น คุณกับเขาอาจจะเคยทะเลาะกัน แต่ว่าสถานการณ์เนี่ยตอนนี้มันได้จบไปนานแล้ว แล้วก็ไม่มีความจำเป็นที่จะต้อง เขาเรียกอะไรอะอยู่ในความเขม็ง ทะมึงทึงโกรธหรืออะไรแบบนี้นะฮะ ผมรู้สึกว่านี่คือ reconcile นะนี่คือสิ่งที่เขาอยากจะเจอเนี่ยก็คือ the death นะครับผม Nine of Cups และ the Lovers Two of Cups คือผมคิดว่า partner เนี่ยเขาพยายามที่จะขอโอกาสสักอย่างหนึ่งเขาอาจจะเคยทำผิดพลาดด้วยพลังงานของ The Death ตรงนี้นะเขาอาจจะเคยทำอะไรผิดพลาดไปแต่ว่าเขากำลังขอโอกาสนะ เขากำลังขอโอกาสอีกครั้งหนึ่งนะครับผม ในสถานการณ์นี้เขากำลังขอโอกาสคุณอีกครั้งหนึ่งมันขึ้นอยู่กับคุณนะฮะว่าจะให้เขาหรือเปล่านะฮะและครั้งนี้เนี่ยผมรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจริงจังจริงใจพอสมควรนะฮะ ในสถานการณ์นี้นะครับ นะการตัดสินใจขึ้นอยู่กับตัวคุณนะครับผม นี่คือสถานการณ์ของคุณครับสำหรับชาวราศีเมถุนนะครับดาวอาทิตย์ดาวจันทร์ดาวพุธดาวศุกร์สถิตอยู่ในราศีเมถุนตัวคุณ ไม่อยากจะตัดสินใจสถานการณ์นำพาอาจจะมีตัว สิ่งที่ดีเข้ามาคนอื่นเข้ามา คนเก่าของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่อาจจะมี อยากจะกลับมาในชีวิตของคุณนะฮะแล้วคุณจะเอายังไงกับสถานการณ์นี้นะฮะ ตัดสินใจผ่าน add LINE หมอปองนะครับผมปรึกษาส่วนตัวดีกว่าดึงพลังงานของตัวคุณบวกกับดึงพลังงานของโหราศาสตร์ของตัวคุณเองเฉพาะของตัวคุณเนี่ยจะตัดสินใจได้ค่อนข้างดีกว่านะครับผม add LINE หมอปอง MORPONG999 นะครับผมโอเควันนี้ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับผม โอเคฝากสมัครสมาชิกเป็นกำลังใจให้หมอปองนะครับผมกดเข้าร่วมนะวันนี้ขอบคุณมากสำหรับการรับชมโชคดี เทวรักษ์